วันนี้จะมาแต่งตัวเป็นสายฟรีกันนะครับ สายฟรีบอกเลยว่าสายฟรีชอบแน่นอน
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
เริ่มกันเลย
I'm
ขั้นตอนแรกเราต้องใส่นี้ครับ อันนี้ต้องใช้โทเค็นเอานะครับ อันที่สองอันนี้นะครับ ใช้โทเค็นกันครับ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ครับ อันนี้แจกฟรีครับ อันนี้จะได้เมื่อจากขึ้นแดงๆครับ แต่ถ้าคุณไม่มีคุณก็ใช้นี้ก็หรือว่าคุณใช้แทนก็ได้ครับ อันนี้แทนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะใช้นี้นะครับ ถ้าคุณไม่มีกางเกงแบบนี้ให้คุณใส่กางเกงแบบนี้ก็ได้ครับ เนี่ยครับ แบบเนี้ย แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่แบบนี้นะ นี่แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาแบบนี้นะครับ นี่ครับรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าแตะนะครับ รองเท้านี่ก็ได้รองเท้าแตะก็ได้ครับ นี่ครับ ก็จะได้แล้วนะครับ
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
งั้น แค่นี้แหละครับ
I'm the good.